เพื่อที่จะเข้ามาเป็นเจ้าภาพดอกไม้ธูปเทียนทองเพื่อที่จะได้ไปรองรับน้อมคำนับพระรัตนตรัยในวิหารลานบุญของวัดของเรา แม่ตอนนี้ก็เข้าแถวมาแลกแบงก์กันเป็นแถวเลยนะครับก็ต้องขออนุโมทนาสาธุตอนนี้ท่านใดที่อยากจะมาเสี่ยงทายรอยประทีปหรือว่าลอยกระทงประจำวันเกิดของท่านนะก็แวะเวียนมาได้ตรงด้านขวามือของท่านหรือว่าซ้ายมือของท่านจะมีกระทงน้อยๆหลายๆสีประจำวันเกิดนะวันเกิดของท่านวันไหนท่านก็นำสีนั้นไปลอยกระทงด้านหลังพระท่านท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท่าน พระวิษณุนะที่อยู่ในด้านหลังนู้นนะมันจะมี ร่องแม่น้ำเล็กๆนะเพื่อที่จะได้ลอยอธิษฐานเสี่ยงทาย